สนุกกันใหญ่ สวัสดีค่ะ <laughs> ตรง ตรงนี้เป็น ไอ้แม่น้ำอืม วันนี้ถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ให้พี่ๆน้องๆได้ดูบ้าง อืม เนี่ย ข้างล่างเป็น เป็น ข้างล่างเป็นน้ำ อืม เป็นน้ำ น้ำแข็ง เมื่อวาน เมื่อวานมัน เอ้ย ลื่น เมื่อวานมันไม่มี ไม่มีหิมะ เมื่อเช้าหิมะมันตก มันก็เลย ก็เลยน้ำข้างล่างแล้วมันลื่น ต้องใส่รองเท้าให้เหมาะ อืม ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดู อันนี้อยู่กลาง อยู่กลางบ่อน้ำ บ่อน้ำมันเย็นมาก อุณหภูมิติดลบ มันก็เลยได้เป็น เออ เป็นน้ำแข็ง แต่ข้างบนน้ำแข็งเป็นหิมะ อืม เอ้ย น้ำ ข้างบนน้ำเป็นหิมะ พาลูกๆมาเล่น พาครอบครัวมาเล่น อืม อยู่ข้างๆที่ทำงาน <laughs> สนุกไหม อันนี้ก็นี่ ที่เป็นสีดำๆอ่ะ ใสๆน่ะ น้ำข้างล่าง ที่จริงมันใสมากนะเพื่อน แต่ว่ามันถ้าถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็น อืม ทางนู้นเราก็ปั้น เอาหิมะมาปั้น เป็น ไอ้ สโนว์แมน เนี่ย ปั้นไว้ อันนี้อยู่กลางนะ กลาง กลางบ่อ นู่นลูกชายกำลังแกะสลัก แกะสลักน้ำแข็ง ไม่ใช่แกะสลักน้ำแข็ง แกะสลักหิมะ อันนี้อยู่ข้างล่าง อยู่ตรงกลางอะ ตรงกลางบ่อ อันนี้ถ่ายให้ดูรอบๆ อืมเดี๋ยวถ้าไม่ใช่หิมะมันก็เป็นหน้าร้อน เดี๋ยวตรงนี้จะสวย เพราะเพิ่งทำข้าวก่อน ตรงนี้เป็นเอ เป็น เป็น เป็นทุ่งนา เป็นนา เป็นไร่แหละ เป็นนา บางทีเขาปลูกข้าว บางทีเขาก็ปลูก เออแรดิช บางทีเขาก็ปลูก เออข้าวโอ๊ต อืมก็จะเดินแบบลากๆไปเนี่ย เพราะว่าไอ้มันลื่น รองเท้าใส่รองเท้าบูทแหละ แต่มันไม่เหมาะกับ กับที่เราจะเดินบนน้ำแข็ง มันจะลื่น มันยังไม่แข็งตัว มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบ ใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสนะ อืม มันเป็นก้อนๆ นี่ เบา ตอนมันตกลงมา มันก็เป็นเหมือนปุยปุยฝ้าย เป็นฝ้าย ตกลงมา ขาวสะอาด อุณหภูมิติดลบสองจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าไม่หนาวเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวจะพา ลูกๆกลับแล้ว เพราะว่าเล่นออกมานอกบ้านบ่อยเอนานก็ไม่ค่อยดี เดี๋ยวไม่สบาย นะ เฮ้ย ไอ้สปีเซอร์สนี่
Nej, det er jo bare en
<laughs> ไปคอมเย็บ สปีเซอร์วอคอร์ด แมดูแกนสปีเซอร์ มูดล โอเค เดนแชมป์อดุคลา อ้าว พาสปอร์ต อ้าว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 ทำอะไร อ้าวไหวไหม เอาใส่รถกลับบ้านด้วยไหม <laughs> ที่เล่นตรงนี้บ่อน้ำตรงนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเอง
ไม่รู้
อืม โอ้ยไม่เอาไม่เอาลูก
สวยดี
สวยดีเลือดไอ
เชื่อตัวเองนี่แหละ
เลือดลำเดาไหล พอเย็นมากหรือว่าข้างในมันร้อนก็ไม่รู้เนาะ
แชมป์เดือดร้อน
อืมข้างในร้อนอืม
น้องอุ้มมันนี่
อืม นี่บรรยากาศดีดีเพราะว่าเป็นใกล้ทางรถไฟด้วย ว่าแล้ว เอ้ยมัวเย็บปะ
ไม่ไหว
<laughs> จะเอา จะเอาไปไหน
เจอกัน
แข็งจน นั่งได้ อ่ะสวัสดีก่อนลูก แม่ถ่ายวิดีโออ่าสวัสดีค่ะ
เลขใครอยู่ตรงนี้
เออลืมบอกให้น้องสวัสดี
เนาะเลขใคร
เอ๊ะ
เลขใครไม่รู้ตรงนั้น
รถใครล่ะ
แสดงว่าแถวนี้มีคนมาต่อยกันนะคุณเราต่อยเนี่ย
<laughs> ต่อยกับหิมะสิหรือว่าเขาโดนโยนหิมะใส่ก็เลยแตก
อาจจะใส่หินในนั้นก็ได้
จมูก อืมจมูกแตกลูก
มาสิหน้าโดนจมูกก็แตก
อืมจมูกแตกปากแตก อืม
หิวข้าว
หิว
เนี่ยเล็กเลย
หิวข้าวใช่ไหมเดี๋ยวเข้าถึงบ้านก่อนเดี๋ยวแม่จะทำอะไรให้กิน อืม นี่ นี่ ที่เราเล่นอยู่
มันจะกลับบ้านไง
ฮะ
รถเคลียร์ไหมตรงนั้น
เออเดี๋ยวแม่ปั่นจักรยานไปลูก นะวิซี่แต่เย็ม ไฮไฮ
ไป
เนี่ย <laughs>
วิ่ง
วิ่งทำไม แกล้งแม่เหรอ ตรงนี้เป็นสวนหย่อมเดี๋ยว จะหน้าหนาวจะสวยแล้วเพราะเขาจะปลูกต้นมุงต้นไม้เนี่ยค่ะบ่อน้ำ ไม่ได้บ่อใหญ่หรอกบ่อเล็กๆแต่ว่าก็สามารถเล่นได้ อืม ตอนหน้าร้อนก็มีน้ำ ตอนหน้าหนาวก็ แข็ง นี่จักรยานจอดไว้เลิกงานแล้วก็มาจักรยานจอดไว้มาเล่นก่อน พา ลูกๆมาเล่นก่อนเอาตกหลุม อืมเนี่ย อืมคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วหนาวเย็นมือก็ต้อง ขอบคุณทุกคนที่เขาที่ยังเข้ามาดูเข้ามาชม เออพาทัวร์พาแซบสไตล์ Duna นะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย